ข้าวปุ้นปลาแดกนัวจ้าอันนี้คือน้ำปลาร้าที่ต้มเรียบร้อยแล้ว กินกับอะไรบ้าง กินกับผักลวกค่ะ มีชะอม มีผักบุ้ง มีกะหล่ำ มีถั่วงอก มาปรุงค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณ 4 ทัพพีนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ เราใส่4นี้พอดีนะคะ แล้วก็ตำพริกแห้งกระเทียมนะคะ ใส่นะคะ เพื่อความหอมแล้วก็ความเผ็ดค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนิดนึงค่ะ แล้วก็มีเม็ดกระถินที่แกะไว้เรียบร้อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พร้อมกินค่ะ ข้าวปุ้นปลาแดกนัวร้านปุ๋ยบ้านหนองย่างค่ะ